ฟังนะยายเป็นยังไง
ตัวทายตัวแทนพี่สาวนั่นว่าบ่ให้ไปยากงัวยากควาย ยากนำลูกนำหลานเราสิไปแทน เราก็เลยเอาไม้ตีออกจากเตียงโรงพยาบาลสุรินทร์ให้กลับมาบ้านในวันจันทร์ พอมาหอดวันอังคารพี่สาวก็แทน
หมดสติไปในโรงพยาบาลสุรินทร์นะ หลายวันนะฮะจนมาฟื้นขึ้นมาโดยปาฏิหาริย์นะ ไปเห็นอะไรบ้างใน
เห็นแต่เมือง ผีนั่นแหละมันหลายเขาก็มาหาเอาคือเขามาแต่กรุงเทพกรุงไทยนี่ล่ะ
ผีนี่ก็คือท่านยมบาลใช่ไหม
บ่มียมบาลมีแต่ผีเลยยมบาลบ่มี
ตัวใหญ่ไหม
คือมีแต่พี่น้องเขาสิมาหาเขาไปบ้านใหม่แหม่
ครับ
เขาเห็นมายินดีนะหมู่เฮาว่าได้สมาชิกใหม่เพิ่ม ก็เลยฟื้นขึ้นมาพี่สาวนั่นล่ะว่าพี่สาวที่เสียชีวิตนี่ล่ะ ว่าไปดึงออกจากเตียงที่เตียงที่นอนนั่นเตียง28นี่จังไดนี่ล่ะ ว่าให้กลับมาบ้านซะ ไปเฮือนมึงสิไปแทนมึงเองดอก
ในความฝันเราเนี่ยนะที่เราหมดสติไปน่ะนะว่าพี่สาวเนี่ย จะไปแทนไปดึงลงจากเตียง
ฟื้นมาวันจันทร์ก็อยากมาบ้านก็ขอหมอมาวันอังคารพี่สาวก็เป็น หมดสติไปเลย
แล้วก็เสียชีวิตไปกระทันหันเลย นรกไม่จริงใช่ไหม ที่ยายในความฝัน
มีจริงเลยมีจริงเมืองเขาก็คือเมืองเขาเมืองเฮาก็คือเมืองเฮา แต่สิได้ฟื้นมานอนระฆังซอย
ฝาก ระฆังของที่ไหนครับ
ระฆังอยู่วัดบ้านน้อยสนามนี่ กลับมานำเขาแล้วมาข้ามต่อใหญ่บัดนี้ก็ ใครสิไปนำเขาแล้วใครขันแล้วบัดนี้หลวงพ่อองค์เก่าๆก็ไปตีระฆังให้ฟื้น กลับมาบ้าน ตีระฆัง 3-4 เทื่อเขาในหูก็เลยฟื้น
เลยฟื้นสติ
ก็เลยมา
มารู้ทีหลังว่าพี่สาวนั้นเสียชีวิตไปแล้ว เพราะว่าในความฝันว่าพี่สาวมันจะไปแทน
มาวันอังคาร มาวันจันทร์ประมาณ2 โมงพี่สาวก็หมดสติ วันอังคาร อันนี้ออกมาวันจันทร์ อันนี้เสียชีวิตหมดสติวันอังคาร
ฝากถึงลูกหลานเยาวชนของเราให้ทำความดียังไงบ้างฮะ
ทำความดีอย่าสิไปเฮ็ดผู้ใดทั้งสิ้น คือว่าตายไปแล้วอย่าเอาเงินให้กระสบ มันหยาดเอาเบิด
ในโลกของเขาเนี่ยนะ โลกของผีเนี่ยนะ
แม่นมันบ่ให้ดอก สิว่ามาให้อีพ่ออีแม่เนี่ยพ่อแม่เฮาบ่ได้แม้แต่เสื้อผ้ายายตายไปน่ะมันยังดึงเอา
ผีเนี่ยตัวใหญ่ไหม
มีแต่รุ่นใหญ่ๆนั่นแหละ
ตัวสำไหนครับตัวท่าน
มันก็คือคนบ้านเฮาตัวน้อยตัวใหญ่ตัวสูงนั่นล่ะ
สูงไหม
โลกของเขาเขาก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากคือกัน แต่ว่าเงินทองของเขานี่มันเอาเบิด มันบ่ให้ดอก มันหยาดเอาเบิด
ฝากถึงลูกหลานณเวลานี้อยากให้ทำความดียังไงบ้าง
ให้ทำความดีให้ไปวัดไปว่าถึงเฮาบ่ได้ไปก็โมทนาบุญเอา ยายก็สิเข้าวัดฟังอิสระแล้ว
เหมือนเราตายแล้วเกิดใหม่
แม่นเพราะว่าพี่สาวเอาไปแทนเบิดแล้วสิไปทำบุญให้พี่ เขาว่าคำสินให้พี่
ครับ
ที่แทนเอาน้องไว้ ผู้ใดบ่ฮู้ก็บ่ต้องฮู้ดอกเห็นแล้ว
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลวันจันทร์พี่เสียวันอังคาร
ครับ
อย่าสิไปหาเหรียญบอกเขาแน่นะคะเอ้ยอย่าสิไปเหรียญกะหวานกะยา มันสะสมไปมันทำลายตับทำลายปอด เราก็หายใจบ่ออกแต่ว่ามันต้องไป แล้วจังค่าทุนก็เบิดไปอีกครึ่งหนึ่งเพราะว่า
เขาอยากได้ดอกดี ควาย ควายจังหลายขาเจ้าของ
ใจ
จนข้าวกูหัว